ทักทาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อากาศตอนเช้าวันนี้ก็ร้อนอยู่เหมือนกัน แต่ผมว่าวันก่อนน่าจะร้อนกว่านี้นะ แต่ไม่รู้ว่าบ่ายๆจะร้อนเปล่านะครับ ผมนะครับมักจะ ใช้ช่วงเวลาช่วงเช้าๆตอนทานข้าวนะครับ อ่านคอมเมนต์ต่างๆของ เอฟ ซี นะครับที่เม้นต์กันมาทั้งทาง YouTube นะครับทั้งทาง YouTube ซินแสหมิงแล้วก็ Facebook Fanpage แล้วก็ตามกลุ่ม รวมพลคนลัคนาราศีต่างๆ แต่ละเม้นต์นี่ก็มีเอ่อ บางเม้นต์หลายๆเม้นต์นะครับมีนัยยะสำคัญที่น่าจะหยิบยกเอามาพูดถึงอย่างมากทีเดียว อย่างท่านเนี้ยท่านเนี้ย นะครับน่าจะเป็น เอฟ ซี เอ่อที่ติดตามกันมานานแล้วล่ะผมเห็นผ่านๆตาหลายๆรอบแล้ว ดีใจที่เข้ามาทักทายกันนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาเม้นมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะเม้นมาค่อนข้างจะยาว เป็นชาวลัคนาราศีมีน นะผูกดวงก็ได้ลัคนาราศีมีนนั่นแหละนะ ดาวการเงิน ดาวการเงินไปเป็นนิจนี่แสดงว่ามีความรู้โหราศาสตร์ด้วยถึงรู้ว่าดาวการเงินคือดาวอังคารไปเป็นนิจ อังคารมันจะไปเป็นนิจอยู่ที่ราศีกรกฎฮะคือดาวการเงินในดวงเขาเนี่ยเป็นนิจ การเงินติดขัดมาตลอดชีวิต เมื่อไหร่จะลืมตาอ้าปากได้ นะฮะนี่นะฮะเมื่อไหร่จะผมอ่านสรุปนะเมื่อไหร่จะลืมตาอ้าปากได้ เอ่อเห็นอาจารย์บอกว่าดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ใน เรือนการเงินเป็นราชาโชคการเงินจะดีขึ้น มีโอกาสจะ ก้าวหน้าไปกว่านี้ไหม นะฮะ ชื่อเขาผมคงไม่ต้องอ่านนะลองไปดูๆกันเอาเองแล้วกันนะครับเนี่ยแสดงว่าเขามีพื้นฐานทางโหราศาสตร์อยู่ไม่น้อยเขารู้ว่าดาวการเงินเขาเป็นนิจ คือ ชาวลัคนาราศีมีนน่ะ มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนนะแล้วมีดาวอังคาร นะดาวอังคารนะครับในศัพท์ทางการเขาเรียกสมานะครับ เอ่ ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิดเนี่ยคือองศามันอ่อนกำลังมันไปอยู่ที่กรกฎ ไปอยู่ที่กรกฎแล้วก็องศาอ่อนกำลัง นะครับ บางคนยิ่งกว่านั้นอีกคือองศาอ่อนกำลังแล้วไปอยู่กับดาวบาปพระเคราะห์ด้วยโอ้โหชีวิตนี้ลำบากชิบหาย แต่เนี่ยของเขาองศาอ่อนกำลังแล้วเขาบอกมาว่าที่ผ่านมาการเงินเขาติดขัดไปตลอดชีวิตเนี่ยเขาพูดเรื่องจริง ไม่ผิดเลยเพราะว่าดาวพื้นฐานดวงกำเนิดเขาเนี่ยดาวการเงินมันค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังมันจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องเงินเรื่องทองตลอด นะแล้วก็บอกว่า ซินแสหมิงบอกว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายอืมย้ายแล้วเป็นราชาโชคบอกการเงินจะดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอน ดีขึ้นแน่นอนครับแต่ดีขึ้นอยู่บนบริบทของคุณยังเป็นหนี้นะ เพราะพื้นฐานดวงคุณเป็นแบบนั้น คุณยังเป็นหนี้แต่มันอาจจะเบาลงหรือคุณอาจจะหาลู่ทาง make money ทางอื่นๆได้ เพราะดาวพฤหัสดาวเจ้าตัวคุณเองเนี่ย ขยับไปเป็นราชาโชคแล้วก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน มันก็ ผลักดันให้ดวงการเงินคุณดีขึ้นมากพอสมควรเลย ในช่วงปีนี้เป็นปีที่คุณจะตั้งตัวได้ถึงบอกคุณติดขัดมาตลอดชีวิตเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณบอกว่าคุณอายุเท่าไหร่นะฮะ นะฮะ เออเดี๋ยวนะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่ครับหนึ่ง ดูซิว่าหน้าโปรไฟล์บอกไว้ว่ายังไงบ้าง ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอายุเท่าไหร่เอาเป็นว่าประมาณเอาก็เนี่ยสามสิบสี่สิบอะไรก็ว่าไปนะ การเงินจะดีขึ้นนะครับในช่วงปีนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าต้องเข้าใจนะว่าดีขึ้นบนพื้นฐานของดาวอังคารในดวงกำเนิดยังเป็นนิดอยู่เนี่ย แม่งก็มีรายจ่ายจุกจิกตลอด นะ เบี้ยบ้านรายทางตลอด มีหนี้มีสินแต่ในปีนี้หนี้สินจะเบาบางลงหรือคุณมีโอกาสที่จะเริ่มทำอาชีพที่สองที่สาม แล้วมันทำเงินให้คุณได้ เมื่อทำเงินให้คุณได้ปั๊บคุณก็จะมีเงินไปหมุนไปโปะหนี้ไปใช้หนี้อะไรต่างๆคล่องตัวขึ้นหนี้ยังไม่หมด แต่คล่องตัวขึ้นแน่นอนนะเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนท่านเนี่ยที่ถามมันเนี่ยและผมก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคน ดาวเจ้าตัวไปเป็นราชาโชคไปอยู่เรือนการเงินจะหาเงินได้คล่องตัวขึ้นจากช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายสิบเก้าเมษายนตรงนี้ ฉะนั้นมีจังหวะอันที่ดีเข้ามาก็รีบกอบโกยแล้วกันนะซินแสหมิงขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวก็สักพักนึงเดี๋ยวผมออกไปทำงานแล้ววันนี้อากาศก็ร้อนๆอยู่ช่วงเช้าๆแต่ธรรมดาตรงบ้านผมเนี่ยช่วงเช้าๆมันจะร้อนๆหน่อย แต่ตอนเย็นอากาศดีมาก นะขอให้โชคดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ไลน์ Official ไอ ดี at masterming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ